ชาวเวียดนามแปลกใจ เมื่อได้มาเที่ยวประเทศไทย สงสัยทำไมไม่มีเสียงแตรพร่ำเพรื่อเหมือนในเวียดนาม แตกต่างจากเวียดนาม เพราะเวียดนามนั้นบีบแตรแบบไม่เลือกปฏิบัติ แม้แต่ช่วงไฟเหลือง สัญญาณเตือนก่อนที่จะไฟแดง รถด้านหลังก็บีบแตรไล่รถด้านหน้าให้รีบพ้นไฟเหลืองไป ซึ่งปัญหาเหล่านี้ไม่มีในประเทศไทย เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวและคอมเมนต์ไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป เมื่อชาวเวียดนามนะครับ แปลกใจมากๆ เมื่อเขาได้มาที่ประเทศไทย และได้เห็นปฏิกิริยาของคนไทยนะครับ ที่ใช้รถบนท้องถนน แตกต่างจากชาวเวียดนามมาก เพราะเขาสังเกตเห็นว่าการใช้รถของคนไทยบนท้องถนนนั้น ไม่ค่อยมีเสียงแตรเลย ถ้าเทียบกับบ้านของเขาค่อนข้างแตกต่าง เพราะที่นั่นแม้แต่ช่วงสัญญาณไฟจราจรที่เป็นสีเหลือง เป็นการเตือนก่อนไฟแดง รถคันด้านหลังก็เร่งเครื่อง และบีบแตรไล่รถคันด้านหน้าให้รีบผ่านไป เพื่อตนจะได้ผ่านไฟเหลืองนั้นไป แต่เมื่อเข้ามาเมืองไทย และทำให้พวกเขาประทับใจมากๆ กับการจราจรและความมีมารยาทในการขับรถของคนไทย ในการใช้รถใช้ถนนของคนไทย ใครๆก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เสียงบีบแตรในเวียดนามไม่ต่างจากอินเดียเลย จนสำนักข่าวของเวียดนามนะครับได้ทำข่าวเรื่องนี้ บอกว่านิสัยแย่ๆของชาวเวียดนาม ในการบีบแตรแบบไม่เลือกปฏิบัติ พูดง่ายๆ คือเอะอะเอะอะบีบแตร นิดหน่อยก็บีบแตรนะครับ ถ้าเจอการบีบแตรในไทยเนี่ย อาจจะมีเรื่องก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของเวียดนามนะครับที่ชาวเวียดนามที่จะมักละเมิดกฎจราจรหลายๆคนนะครับพยายามผ่าไฟแดง 1-2 วินาที พร้อมบีบแตรดังๆนะครับ ก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นจากผู้ที่เข้ามาอ่านเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งแสดงให้เห็นอีกว่าผู้คนนั้นไม่เพียงแต่ยอมรับสถานการณ์ข้างต้นเท่านั้น แต่ยังไม่พอใจเป็นอย่างมากอีกด้วยครับ เหลือเวลาแค่ 1-2 วินาทีที่จะเป็นไฟแดงทำให้หลายคนหรือบางคนนั้นรีบบีบแตรเพื่อบังคับให้คันด้านหน้านั้น รีบขี่ออกไป หรือตนจะได้แซง เมื่อได้อ่านบทความนี้นะครับ ก็ได้มีความคิดเห็นสั้นๆ และหัวข้อหลักๆครับบอกว่า ขี่รถและบีบแตรแบบไม่เลือกปฏิบัติในเวียดนาม อย่างชาวเวียดนามคนนี้นะครับบอกว่า เขาเห็นใจกับความรู้สึกที่จู่ๆก็ถูกบีบแตรใส่จากรถคันข้างหลัง ซึ่งสร้างความรำคาญเป็นอย่างมาก เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่รถหยุดอยู่ที่สัญญาณไฟสีเหลืองบนท้องถนนที่นครโฮจิมินห์โดยมีรถแท็กซี่วิ่งมาจากด้านหลัง พร้อมบีบแตรอย่างดัง และชาวเวียดนามคนนี้ครับบอกว่า การบีบแตรมักเกิดขึ้นในรถยนต์ รถประจำทางและรถแท็กซี่ และวัฒนธรรมนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ยาก เพราะถึงแม้ว่าบ้านจะอยู่ในตรอกเล็กๆ แต่คุณก็ยังคงได้ยินเสียงแตรทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ว่าถนนจะเงียบเหงาก็ตาม ในขณะที่นั่งอยู่ในรถปรับอากาศ ฉันไม่รู้ว่าทำไม ถึงบีบแตรอยู่เรื่อยๆ แม้ว่าจะมีเวลาอีกไม่กี่วินาที ก่อนไฟสัญญาณไฟเขียวจะเปลี่ยนเป็นไฟสีเหลือง และมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเสริมคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่า เมื่อการจราจรติดขัดอย่างหนัก แต่มีคนบีบแตรไม่หยุดก็เริ่มปวดหัวมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ในกรณีแบบนี้ ฉันมักจะเห็นรถบัสที่พวกเขามักผ่าไฟแดงตัดเข้าเลน และบีบแตร เมื่อไฟเหลืองจะเปลี่ยนสัญญาณเป็นไฟสีแดง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวเวียดนามคนนี้บอกว่า คิดว่าเมื่อเข้าไปในอุโมงค์แม่น้ำไส้งอน ยังคงมีคนบีบแตรอยู่เป็นจำนวนมาก นี่คือถนนที่ห้ามบีบแตร แล้วจะอยู่บนถนนไปเพื่ออะไรกัน คิดแล้วก็น่าเบื่อจริงๆ จำเป็นต้องได้รับการศึกษา เกี่ยวกับวัฒนธรรมการจราจรตั้งแต่ระดับประถม คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ฉันเคยไปที่ประเทศไทย รถจักรยานยนต์ที่นั่นก็เยอะมาก รถยนต์ก็เยอะเช่นกัน แต่ฉันแทบไม่ได้ยินเสียงแตรบนท้องถนนของประเทศไทยเลยจริงๆ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า ถูกต้อง แม้ว่ากรุงเทพจะเป็นเมืองที่ใหญ่ และมีรถจำนวนมาก รถติดอันดับต้นๆของโลก แต่ฉันแทบไม่ได้ยินเสียงบีบแตรบนท้องถนน คนไทยมีมารยาทในการขับรถ การใช้ถนนที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ฉันหวาดกลัวกับผู้ที่ส่งสินค้าที่ผ่าไฟเหลืองและไฟแดงมากๆ เมื่อมีคนอยู่ข้างหน้าของพวกเขา พวกเขาก็บีบแตรอย่างดังทันที ในขณะที่รถบรรทุกเต็มไปด้วยสินค้า จนบังป้ายทะเบียน ตำรวจจราจรก็ควรจะเข้มงวดกับเรื่องนี้เพราะขนของมาเยอะ และเร่งเครื่องเพื่อจะผ่าไฟแดง มันอันตรายต่อคนอื่นมากๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เชื่อว่าวัฒนธรรมการจราจรควรได้รับการสั่งสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา ไม่ใช่รอจนสายเกินไป เมื่อต้องไปโรงเรียนสอนขับรถ ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่า คิดว่าโรงเรียนสอนขับรถมีไว้อบรมให้ผ่านการทดสอบเท่านั้น ไม่ได้สอนให้มีความตระหนักรู้ วัฒนธรรม หรือความเข้าใจในกฎหมาย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ประเทศไทยคือประเทศที่ควรเป็นแบบอย่าง ประชาชนเวียดนามควรดูแบบอย่างจากประชาชนชาวไทย ที่พวกเขามีมารยาทในการใช้รถใช้ถนน ถ้าคุณบีบแตรในประเทศไทย อาจจะเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเสียงแตรเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันคิดว่าควรต้องเพิ่มวิธีการแก้ไข โดยการใช้ประโยชน์จากเครือข่ายสังคมออนไลน์ ที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก เพื่อจัดระเบียบโฆษณาชวนเชื่อ และดำเนินการหัวข้อพิเศษ เพื่อเพิ่มความตระหนักรู้ของผู้คนในการมีส่วนร่วมในการจราจรที่เจริญแล้วอย่างชาญฉลาดและปลอดภัย เวียดนามมีวัฒนธรรมการจราจรและความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อมเสื่อมถอยลงอย่างมาก และชาวเวียดนามคนนี้เขาบอกว่า นิสัยอันตรายอย่างยิ่ง2ประการของชาวเวียดนาม ชาวเวียดนามจำเป็นต้องเปลี่ยนนิสัยอันตรายอย่างยิ่ง2ประการ เมื่ออยู่บนท้องถนน นั่นคือการบีบแตรแบบไม่เลือกปฏิบัติ และการขับรถผิดทาง คนจำนวนมากมักขับรถผิดทาง เพื่อหาเส้นทางที่สั้นและสะดวกที่สุด จึงก่อให้เกิดอันตรายอย่างยิ่งต่อตนเองและผู้อื่น มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ทางหลวงหมายเลข 13 มีรถบัสระยะไกลหลายประเภทที่บีบแตรอย่างไม่หยุด เสียงดังมาก แต่ก็ไม่ได้รับการจัดการ ผู้คนบนท้องถนนมันตกใจ และบางคนถึงกับรถล้ม มุมมองสุดท้ายเขาบอกว่า บนทางหลวงหมายเลข 51 แม้ว่าไฟแดงจะเหลือเวลาอีก 5 วินาที แต่แตรลมก็เริ่มเสียงดังขึ้น รถบรรทุกพ่วงและรถบรรทุก เป็นรถ2ประเภทที่มีความก้าวร้าวมากที่สุด พวกมันปกปิดป้ายทะเบียนรถของมันเอาไว้หลายวิธี ดังนั้นพวกมันจึงไม่กลัวที่จะโดนปรับ มีรถประเภทนี้อยู่มากมายบนท้องถนน บนทางหลวงหมายเลข 51 ก็ได้จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับ ที่พวกเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น มาเขียนบทความเอาไว้นะครับสำหรับเรื่องของการจราจรการบีบแตรของชาวเวียดนามในเวียดนามเอง ซึ่งก็มีบางท่านนะครับ ที่ได้นำกรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยเนี่ยไปเปรียบเทียบกับบ้านเมืองของเขานะครับ ในการใช้รถใช้ถนนในการกฎจราจรของคนไทยนะครับ ไปเปรียบเทียบกับ การใช้รถใช้ถนนของชาวเวียดนามเอง ซึ่งหลายคนก็มองว่าให้ประเทศไทยนั้นเป็นแบบอย่างนะครับ มองว่าประเทศไทยนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้รถใช้ถนน คนไทยนั้นมีระเบียบ แล้วก็เขาเรียกว่า มีความเกรงอกเกรงใจ มีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจร และไม่มีการบีบแตรพร่ำเพรื่อเหมือนกับในเวียดนามนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าเวียดนามหรือว่าอินเดียเนี่ยก็ไม่ต่างกันเลย เสียงบีบแตรแม้ว่าจะอยู่ในตรอกซอกซอยลึกๆ ก็ยังคงได้ยินเสียงบีบแตรไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถบัสรถใหญ่ๆเนี่ยก็ได้ยินกันทั้งนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับเรื่องการใช้รถใช้ถนนของคนไทยที่ชาวเวียดนามนั้นนำไปเป็นแบบอย่างและพูดถึง เอาละครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป และมุ่งสู่ 100,000 Subscribe ไปด้วยกัน EP นี้ผมแอดมิน TNS THAILAND NOW ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ